นี่ครับมื้อนี้มาพ้อรถไถครับ ไทยประดิษฐ์ คักบ่ ตัวนี้ก็จะเป็นคันเกียร์ คลัตช์เบรกคันเร่งมีพร้อมครับ บุกพวงมาลัย เครื่องนี่น่าจะใส่เป็นของคูโบต้าครับ จักแรงกว่าเดียว
11 แรง
โห 11 แรงพุ้น รุ่นนี้ไถนาได้ปกติครับ
เขาลงอ้อยก็ได้
ฮะ
เขาลงอ้อยก็ได้
<laughs>